ฉันเห็นอะไรอะในกล้องอะดูดิ
กุ๊กแต่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะทำไมในกล้องมันเห็นนะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ชวนแพตตี้จุ่มดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยแพตตี้เกิดอะไรขึ้นอะเฮ้ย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 ชักเหรอ เฮ้ยอีโต้รองเท้า
อะไรกุ๊กกุ๊ก
อ้าว
ฮะ
แพตตี้เธอชักไม่ใช่เหรอ แล้วกัดปากฉันก็เลยจะเอารองเท้ายัดปากเธออะ
โอ้ยจะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊กพอดีฉันกำลังฝันน่ะ ฝันถึงม้า
ฝันถึงม้า
ใช่ฉันกำลังฝันถึงม้าเลยเธอ ว่าแต่เธอเอาอะไรมา
อ๋อ นี่เหรอ นี่ก็คือกล่องจุ่ม Crybaby ตัวใหม่
เธอเอฟมาแล้วเหรอ
ใช่ นี่นี่นี่มีหลายตัวมากเลยตัวละครนี้เธอเห็นไหมนี่มีทั้งผึ้ง
อ๋อ
มีเป็ดด้วยนะ มีกระต่ายแล้วก็มีน้องอริส นี่
อุ้ยแล้วเธออยากได้ตัวไหนอะ
ฉันก็อยากได้ตัวสีฟ้าน้องอริสสิ
อ๋อ อันนั้นก็แกะเลยกูฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
แกะเลยแล้วกัน แกะจากล่างแล้วกัน จะได้แบบว่า นี่
อุ้ย
เนี่ยอ่ะ ไม่ดูนะ ไม่ดูการ์ด
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากได้แบบว่า น้องเป็ดแล้วก็น้องสีฟ้าเอาละนะหนึ่ง
สอง
สองสาม
เห็นแสงแวบๆเห็นแสงแวบๆ
โอ้ยสีฟ้าน้องอลิส
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยโอ้ยน้องอลิสน่ารักมากเลยน้องแพนด้าเนาะ
โอ้ยแพนด้ายังชอบอ่ะ
โอ้โหน่ารักมากนี่ใส่ชุด maid อะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเธอเมื่อกี้ฉันได้ยินที่เธอบอกว่า อะไรนะฝันถึงม้าเหรอ
ใช่ฝันถึงม้า
ฉันเพิ่งนึกอะไรอย่างหนึ่ง
อะไร
เมื่อวันก่อนอะฉันอะไปส่งแพนด้าเข้าห้องน้ำตอนตี 3และตอนนี้กำลังตี 3พอดีเลยฉันอะได้ยินเสียงม้าอยู่ท้ายหมู่บ้านตรงแบบที่มืดๆตรงนู้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นแบบ อย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนตี 3แล้วเสียงม้าอย่าบอกนะว่านั่นมันผีม้าบ้อง
ผีม้าบ้อง
ใช่
ผีใน อะไรนะ ในความเชื่อโบราณในผีโบราณของไทยเหรอที่เป็นผีครึ่งคนครึ่งม้าเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊กมันใช่แน่ๆว่ามันเสียงทำเสียง เนี่ยฉันว่าใช่
เฮ้ยจริงด้วยงั้นวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงพอดีและตอนตี
อ๋อ
3ฉันว่าเราไปพิสูจน์ผีม้าบ้องดีกว่า
เอาเลยกุ๊กกุ๊กมาจะได้รู้
ด้วยกล้องจับภาพผีจาก dark web
โอ้ยดีเลยไปพร้อมละ
โอเคฉันจะไปเอากล้องไปเอาน้องอลิสไว้นี่แหละเดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปกล้อง
ไป ไปล่าหมาบ้องกัน
นี่แพตตี้ตามฉันไหม นี่ตรงนี้แหละที่วันนั้นน่ะฉันพาด้ามาตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ โอ้
เฮ้ยมันแอบตรงนี้
โอ้ย
แพตตี้เฮ้ยมันเป็นแบบเสียงมันแบบปรือปรืออย่างนี้เลย
โอ้ยจริงเหรอกุ๊กกุ๊กแล้วมันจะออกมาอีกรอบเหรอ
เขาบอกว่าคืนนี้แหละคืนนี้แหละคืน พระจันทร์เต็มดวง นี่เปิดกล้องส่องผีเลย
อ๋ อเปิดเลยเปิดเลยกุ๊ก เปิดไงอะ
นี่ ไม่ออกเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยนึกว่ากล้องเสีย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ส่องเลยกุ๊กกุ๊กอุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนกุ๊กกุ๊ก แล้วส่องอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะออกมาล่ะ
เออ อ๋อไม่ต้องห่วงจ้ะเธอถือ
อ๋ออ๋อ
อันนี้เอากดลงก่อนเดี๋ยวส่องสว่างเกินนี่ฉันเตรียมอุปกรณ์มานี่ของล่อมันใช่ไหมไอ้ผีพวกเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรแบบนี้
อ๋อ อะไรกุ๊กกุ๊ก
นี่ Baby Three
พี่จะบ้าเหรอกูมันเป็นผีนะมันจะเอาไปทำอะไร
มันอาจจะไม่ชอบ Baby Three
โอ้เก็บเก็บเก็บ
งั้นเอานี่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 
อุ้ยลาโบโบ อุ้ยน่ารักจะบ้าเหรอผีมันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เอา ไม่เอาเดี๋ยวนะผีม้าบ้องที่มันผือๆใช่ไหม
อ๋อ
ถือ แสดง
อุ้ยกล้วย
อุ้ยหอมมากอุ้ยนี่แหละเธอ
อุ้ย
ไป
มันชอบเหรอกุ๊กกุ๊ก
ก็มันเป็นม้ามันก็ต้องกินกล้วยไหมล่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
เธอวิ่งเอาไปวางไว้กลางถนนเลย
ได้กุ๊กกุ๊กรอตรงนี้นะ
แพตตี้ระวังนะ
มันจะออกมาแล้วมันจะออกมาแล้วมันจะออกมาแล้ว กุ๊กกุ๊กมันจะออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยแพตตี้ฉันเห็นอะไรอะในกล้องอะดูดิ
กุ๊กแต่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะทำไมในกล้องมันเห็นนะ
แพตตี้นั่นมันโผล่มาแล้วมันคือ ไม่ใช่ผีม้าบ้องแต่มันคือ ผีโครงกระดูกเรืองแสง